กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ยี่สิบสอง ไม้ตะพด คำหวานโกรธที่เขาไม่ฟังคำสั่ง เธอจับไม้ตะพดของพ่อได้ ก็ลุกขึ้นไปตีอีกคนให้สาแก่ใจตัวเอง เธอฟาดแรงๆลงบนหลังบางๆอีกหลายที แต่ก็เหมือนกับตีควายนั่นแหละ มันโง่ ไม่รู้สึกเจ็บ ตียังไงก็ไม่ถอยหนี ตีจนตายมันก็คงไม่รู้สึกอะไรหรอก คำหวานทั้งสะใจ ทั้งน้ำตาไหล ทั้งเสียใจและเจ็บปวด อุตส่าห์มีความรู้สึกดีๆให้แล้ว แล้วดูสิ่งที่อีกคนทำกลับมาสิ ต่อไปนี้เธอจะไม่เชื่อคำคนง่ายๆอีกแล้ว ใจคนมันเปลี่ยนได้เสมอ พอเห็นสิ่งที่ตัวเองอยากได้ที่ผ่านมา ก็กระโดดออกไปไขว่คว้าสิ่งที่ต้องการ ส่วนของเก่าที่เป็นอดีต ก็ถูกทิ้งเอาไปลงบนพื้นดิน คำหวานก็เหมือนของเก่าที่พี่ไพลินทิ้งนั่นแหละ ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวกว่าที่เธอคิด คำหวานหวังว่าผู้หญิงคนต่อไปที่เธอมีความรู้สึกดีๆให้ จะไม่ตอแหลตลบตะแลงแบบนี้นะ ยอมทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ต้องการไปแล้ว ยังจะมาแกล้งตีหน้าเศร้าร้องไห้ แล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นแบบนั้นอีก หน้าด้าน หน้าไม่อาย หน้ารังเกียจ คนแบบนี้คำหวานขออยู่ให้ไกลไปตลอดชีวิต เธอเอาแต่เสียใจเป็นอาทิตย์ กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับจนกระทั่งปวดหัว ต่อไปนี้ไม่เอาแล้ว จะมาเสียใจเพราะผู้หญิงแบบนี้นะหรอ เอาเวลาไปทุ่มเทให้คุณพ่อดีกว่า พอแล้ว คำหวานพอกันที กระบือชัดๆ ตีไปก็เสียเปล่า ออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นหวานจะไม่พูดกับพี่อีกตลอดชีวิต ค่ะ ไพลินน้ำตาอาบหน้า เธอเสียใจยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ไม่คิดว่าสิ่งที่ทำลงไปจะส่งผลขนาดนี้ ไพลินยอมถอย แต่เธอไม่ยอมแพ้หรอก แล้วจะกลับมาใหม่ เมื่อใจเธอเข้มแข็ง มันไม่อ่อนปวกเปียกแบบนี้ สาวหน้าคมกลับออกไปตามทางที่เข้ามา ขามานั้นวิ่ง เพราะใจมันลิงโลด แต่ว่าขากลับนั้น แรงจะเดินก็แทบไม่มี ใจน้อยๆของไพลินนี้ มันช่างจะบอบช้ำเกินไปแล้ว เธอเดินกลับบ้าน เข้าห้องนอนของตัวเอง แล้วก็กอดตัวเองเอาไว้ ไพลินกลัวว่าคุณหวานจะไม่ให้โอกาสเธออีก กลัวว่าสักวัน คุณหวานจะไล่เธอหนีออกไปจากที่นี่ กลัวว่าคุณหวานจะเริ่มต้นหาคนรักใหม่ ไพลินกลัวไปสารพัดสิ่ง คนสำนึกผิดได้แต่นอนร้องไห้อยู่คนเดียว นี่เธอทำผิดพลาดไปแล้วจริงๆนะ ไพลินเบนความสนใจทั้งหมดไปที่การจะช่วยกอบกู้ไร่ของคุณหวานกลับคืนมาได้ยังไงดีกว่าเอาเวลาไปเสียใจแล้วก็ทำหน้าเศร้าๆให้เขาเห็นคุณหวานไม่แม้แต่จะมองหน้าเธอด้วยซ้ำช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ไพลินไม่ได้ไปทำงานในไร่หรอกเพราะมัวแต่เข้าไปสำรวจตลาดแล้วก็ขับรถสำรวจไร่ซึ่งก็เป็นไร่ผลไม้ของชาวบ้านรอบๆคนที่นี่ปลูกลำไยกันค่อนข้างจะเยอะมีนายทุนมารับซื้อถึงสวนแต่ราคาก็ตกลงไปมากบางปีผลผลิตออกเยอะราคาก็ยิ่งต่ำเตี้ยลงไปอีกถ้าไพลินจะเอาลำไยที่ราคาต่ำๆมาแปรรูปมันก็ท่าจะดีไม่ใช่หรอแต่เธอทำไม่เป็นนี่สิเห็นทีต้องไปถามพี่เอื้องว่าพอจะช่วยได้หรือเปล่า คุณไพลินมีอะไรจะถามพี่หรอคะ ทำลำไยอบแห้งเป็นไหมคะพี่เอื้อง ไม่เป็นนะคะ แล้วพี่เอื้องพอจะรู้ไหมว่าใครจะสามารถถามได้เราต้องไปถามที่ไหน แล้วไพลินก็เดินทางไปตามคำบอกเล่าของพี่เอื้องกระทั่งไปเจอกับกลุ่มชาวบ้านซึ่งเขาทำส่งขายให้กับนายทุนไพลินลองซื้อมาทานปรากฏว่ารสชาติอร่อยดีใช้ได้แต่ถ้าจะเอาลองไปขายก่อนมันจะเป็นยังไงนะเธอจะลองเอาไปขายให้กับย่านคนจีนดู มาทำไม กำนันคำดีเห็นหน้าไพลินแล้วเขาก็รู้สึกอยากจะปาหมอนใส่ก็แม่สาวนี่ทำลูกสาวเขาร้องไห้เสียใจยังจำได้คืนนั้นนอนฟังคนทะเลาะกันเป็นชั่วโมงนี่ขนาดคำดียังไม่ตายนะมันยังกล้าผิดสัญญาอีกถ้าเขาตายแล้วไม่ต้องพูดถึงหรอก พอดีจะมาบอกท่านว่าดิฉันจะเข้ากรุงเทพสักระยะหนึ่งนะคะ ไพลินจะเข้ากรุงเทพลองไปหาตลาดดูสักระยะดูว่ามีความต้องการในสินค้าที่จะทำเป็นหรือเปล่าอีกอย่างเธอจะสามารถผันตัวเป็นแม่ค้าคนกลางที่ไหนได้บ้างเธอต้องมาเรียนแจ้งกำนันแล้วก็บอกพี่เอื้องเอาไว้ก่อนไพลินไม่เดินเฉียดใกล้คุณหวานเลยสักนิดก็กลัวอีกฝ่ายจะรำคาญลูกกะตานี่สำหรับตัวเองแล้วคุณหวานต้องเป็นคนที่ถูกเสมอก็เพราะอีกคนเป็นเจ้านายหัวใจในโลกนี้ไพลินตัวคนเดียวแต่ก็มีคุณหวานนี่แหละที่เป็นที่พึ่งทั้งกายและหัวใจให้ตัวเอง ไปทำไม กำนันสงสัยหรือว่าแม่นี้กำลังคิดจะหนีไปจากที่นี่ว่าแล้วไม่มีผิดความรักแบบเนี้ยมันยั่งยืนซะที่ไหนกันล่ะคำดีหันรีหันขวางไม้ตะพดอยู่ที่ไหนนะจะเอามาตีหัวไพลินให้หัวแตกเกิดมาไม่เคยลงไม้ลงมือกับผู้หญิงวันนี้ก่อนตายคำดีขอทำสักครั้งเถอะ พอดีอยากจะไปดูตลาดนะคะว่าจะเอาของไปลองขายดู ไพลินรีบแก้ไขความเข้าใจผิดให้กำนันใหม่พ่อของคุณหวานกำลังหันซ้ายหันขวาเหมือนจะหาอะไรมาตีเธอนี่แหละ ขายอะไรของเธอกัน ลำไยอบแห้งค่ะ เฮ้อเขาขายกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วไปอยู่ที่ไหนมาฉันยังเคยอยากจะทำเลยแต่ไม่มีทุนมันใช้เงินเยอะ ดิฉันจะทำเล็กๆก่อนค่ะกำนันลองดูก่อนกำนันดูแลตัวเองดีๆนะคะไม่เกิน สองสาม อาทิตย์จะกลับมาค่ะเราจะซื้อของมาฝาก ไพลินรีบบอกแล้วก็รีบลาคุณพ่อของคุณหวานรู้ว่าอีกคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่เธอมาวุ่นวายกับครอบครัวของท่านแต่ทำยังไงได้ล่ะเธอเป็นทาสในเรือนเบี้ยหัวใจคุณหวานแล้วนี่มันติดอยู่ที่ตรงนี้ก็เลยหาโอกาสเข้ามาวุ่นวายซะ ไปนะพี่เอื้องพี่พลเดี๋ยวจะซื้อของมาฝาก ไพลินเดินไปบอกพี่ทั้งสองซึ่งกำลังทำงานกันอยู่ที่หลังบ้านสองสามีภรรยาโบกมือลาแขกของคุณหนูทั้งสองรู้ดีว่าเป็นอะไรกันแรกๆก็ตกใจนั่นแหละหลังๆก็ธรรมดาแล้วก็มันเป็นเรื่องของเจ้านายอีกอย่างคุณไพลินทั้งสวยและนิสัยดีแล้วอีกอย่างก็คือคุณไพลินน่ะดูรักคุณคำหวานจะตายไปแต่ช่วงนี้ทะเลาะกันวันที่ทะเลาะใครก็ได้ยินกันทั้งบ้านกำนันพี่พลแล้วก็เอื้องได้แต่นอนฟังเสียงไม้ตะพดหวดหลังน่าจะเป็นคุณไพลินนั่นแหละที่โดนฟังแล้วก็พากันสะดุ้งกระทั่งเสียงเงียบก็เลยพากันหลับซะ คำหวานพยายามจะตัดใจจากคนหน้าสวยแต่เจ้าชู้มาตั้งแต่วันนั้นเธอไม่สนใจไม่อยากจะมองหน้าแต่เธอไม่ใช่คนเดียวหรอกที่อยากจะหลบหน้าพี่ไพลินเองก็หลบหน้าเธอเหมือนกันวันๆขับรถออกไปแต่ข้างนอกงานการก็ไม่ไปทำสงสัยจะแล่นออกไปหาผู้ชายนะสิจะมีใครล่ะก็นายแพทย์หนุ่มวิเชียรนั่นไงล่ะคิดแล้วก็เจ็บหัวใจอีกตามเคยความรักไม่ได้มีแต่ด้านสวยงามนะมันมีด้านของความเจ็บปวดด้วยก็เพราะมันไม่เป็นไปตามที่ใจต้องการนี่ คุณหวานคะโทรศัพท์จากคุณหมอวิเชียรค่ะ เอื้องมาเรียนคุณหวานให้ไปรับโทรศัพท์สำหรับคำหวานนั้นเธอไม่ได้อยากจะได้ยินชื่อแม้กระทั่งพี่ชายที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กคนนี้จะมีอะไรล่ะถ้าไม่มาโทรหาสาวสวยอย่างคนเจ้าชู้นั่นนี่ไม่ได้ไปหากันหรือไงจะโทรมาทำไมก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะพี่วิเชียร คำหวานสูดลมหายใจเข้าลึกๆเต็มปอดพยายามรับสายให้เป็นปกติที่สุด สวัสดีครับน้องหวานสบายดีนะ ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะถึงได้โทรหากัน พอดีพี่ลืมกระเป๋าทำงานไว้ที่บ้านของคุณหวานนะไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า อ๋อ เห็นค่ะ พี่วิเชียรเข้ามาเอาได้เลย หรือจะให้ฝากพี่ไพลินไปให้ก็ได้นะคะ เห็นว่าไปหากันทุกวันไม่ใช่หรอ น้องหวานพูดเรื่องอะไรครับ เออนี่พี่งงไปหมดแล้ว อ้าว พี่ไพลินไม่ได้ขับรถออกไปหาพี่วิเชียรหรอคะ เห็นออกไปข้างนอกทุกวันนี่ แล้วคำหวานก็ต้องมานั่งเสียใจ และเธอก็ต้องนั่งสำนึกผิด เธอเข้าใจผิดเขาไปใหญ่ มันเป็นอย่างที่คนที่เธอตราหน้าว่าเจ้าชู้บอกจริงๆ พี่ไพลินพยายามกันพี่วิเชียรออกไป เพียงเพราะเขาหึง พี่ไพลินสร้างเรื่องผี แต่งขึ้นมาเพื่อไม่ให้พี่ชายกลับมาที่ไร่นี้อีก ขนาดกระเป๋าเอกสาร พี่วิเชียรยังให้คนของไร่มารับเอง ไม่ยอมบอกว่าเขากลัวผีแม่ไม้ คำหวานในใจรู้สึกผิดเอามากๆ เธอทั้งด่าทั้งตราหน้าให้อีกคนรับบทคนหลายใจ ยังไม่พอหรอก หนำซ้ำยังไปตีเขาอีกหลายที นี่เธอทำอะไรลงไปนะ พี่ไพลินจะให้อภัยเธอหรือเปล่า ไม่ได้การแล้ว วันนี้เธอต้องรีบไปขอโทษ แล้วเนี่ย ใจพอรู้ความจริงเข้าหน่อย มันก็วกกลับมาคิดถึงแต่ความดีของเขา ลืมไปแล้วหรือไง มันเคยแช่งให้เขาไปตายซะด้วยซ้ำ ช่างน่ากลัวจริงๆนะ เจ้าดวงใจน้อยๆของคำหวานนี่ คำหวานชะเง้อคอรอจนตกเย็น แต่ก็ไม่เห็นรถเขากลับเข้ามาในไร่ จนมืดค่ำก็ยังไม่มีแววอีก ไปไหนของเขากันนะ แล้วใจก็เริ่มเป็นห่วง กลัวพี่ไพลินจะเกิดอันตราย คำหวานจะออกไปตามดีหรือเปล่า ไพลินไม่อยู่นะลูก กำนันที่ยังไม่หลับ ได้แต่นั่งมองลูกสาวที่เดินไปเดินมาอยู่ที่โถง คะคุณพ่อ คำหวานไม่ได้ยินที่บิดาพูดซะด้วยซ้ำ เอาแต่กังวลถึงคนที่ขับรถออกไปแต่เช้า แล้วป่านนี้ก็ยังไม่กลับถึงบ้าน ไพลินไม่กลับมาหรอกวันเนี้ย เขาไปกรุงเทพสองสามอาทิตย์ถึงจะกลับ ไปทำไมคะ เห็นว่าจะไปหาที่ลงของขายนะ แล้วแม่สาวหน้าหวานก็อดผิดหวังไม่ได้ เธอกลับมานอนที่ประจำ คำหวานคิดถึงพี่ไพลิน อยากจะขอโทษขออภัยที่เข้าใจผิด เราก็ยังลงมือลงไม้กับเขาอีก พอเป็นแบบนี้ก็ยิ่งคิดถึงเขาเข้าไปใหญ่ ใจดวงนี้ของคำหวานกำลังทุรนทุราย เธอกลัวเขาจะไม่กลับมา กลัวเขาจะโกรธแล้วหนีกันไปซะก่อน ถ้าพี่ไพลินไม่กลับมาล่ะ คำหวานควรจะทำยังไงดี เธอคิด แล้วน้ำตาก็เริ่มไหลออกมาแล้ว ความรู้สึกผิดและความคิดถึงคนหน้าสวยๆนั่น มันช่างไหลบ่าออกมาจนล้น หวานขอโทษ อย่าหนีกันไปไหนเลยนะคะ คำหวานร้องไห้เบาๆกับผ้าห่ม วันนั้นเธอจำได้ว่า เธอใจร้ายกับเขามากแค่ไหน มาตอนนี้ ถ้าเขาจะทิ้งไป คำหวานเองก็คงเจ็บปวดไม่ต่างกันนั่นแหละ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ